สัปดาห์ที่ สิบสี่ หน่วยแรงและพลังงานในชีวิตประจำวัน สายชั้นอนุบาลสาม
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน สัปดาห์นี้ครูแพรวจะมาให้ความรู้กับเด็กๆในหน่วย แรงและพลังงานในชีวิตประจำวันค่ะ ฟังแล้วก็ยังสงสัยอยู่ใช่ไหมคะ ว่าแรงและพลังงานจะคืออะไร ถ้าอยากรู้เราไปดูกันเลยค่ะ
เจ้าเครื่องทุ่นแรงออกแรงแทนฉัน ใช้กันทุกวันเธอรู้บ้างไหม ไม้กวาดพัดลมลิฟต์แอร์กรรไกร และอีกมากมายเป็นร้อยเป็นพัน เจ้าเครื่องทุ่นแรงออกแรงแทนฉัน ใช้กันทุกวันเธอรู้บ้างไหม ไม้กวาดพัดลมลิฟต์แอร์กรรไกร และอีกมากมายเป็นร้อยเป็นพัน
แรงและพลังงานในชีวิตประจำวัน แรงคือการกระทำทั้งการออกแรงกระทำต่อวัตถุ และการออกแรงที่ไม่มีวัตถุ แรงที่เกิดต่อวัตถุจะทำให้วัตถุต่างๆมีการเปลี่ยนแปลง แรงที่ทำให้เกิดเสียง เช่น แรงดีด แรงตี และแรงเป่า แรงที่ทำให้เคลื่อนที่ เช่น การผลัก การดึง และการโยน ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องพลังงานกันนะคะ พลังงานคือแรงงานที่ทำให้สิ่งต่างๆเคลื่อนไหวหรือทำงานได้ เช่น พลังงานลม พลังงานน้ำ พลังงานแสงอาทิตย์ น้ำมัน แก๊สธรรมชาติ และไฟฟ้า พลังงานไฟฟ้าถือเป็นสิ่งที่ใกล้ตัว และเด็กๆใช้ในชีวิตประจำวันอยู่เป็นประจำเลย ทั้งภายในบ้านหรือภายในโรงเรียน เรามาดูพลังงานไฟฟ้ากันนะคะ ไฟฟ้าทำให้สิ่งของหลายๆอย่างทำงานได้ ไม่ว่าจะเป็น พัดลม โทรทัศน์ ตู้เย็น หม้อหุงข้าว หรือแม้กระทั่งไฟส่องสว่าง ก็ล้วนแล้วแต่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าทั้งสิ้นเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ที่เด็กๆใช้เดินทางมาโรงเรียนกันนั้น จะใช้เป็นพลังงานน้ำมันนั่นเอง สุดท้าย วิธีการประหยัดพลังงาน ปิดไฟและเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเมื่อเลิกใช้งาน ช่วยกันประหยัดน้ำและปิดน้ำให้สนิท และช่วยกันแยกขยะเพื่อนำกลับมารีไซเคิลนะคะ คำถามทบทวน ในภาพ A กับภาพ B เด็กๆคิดว่าภาพไหนเป็นสิ่งของที่ใช้พลังงานไฟฟ้าคะ ติ๊กต๊อก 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 ใช่แล้วค่ะ ในภาพ A นั่นเอง เด็กๆเก่งมากๆเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆพอจะเข้าใจเรื่องแรงและพลังงานกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ พลังงานเนี่ยมีประโยชน์และอำนวยความสะดวกให้เรามากมายเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องช่วยกันประหยัดพลังงาน เพื่อให้เราได้มีพลังงานใช้กันไปนานๆนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย